สวัสดีครับผมคลิปนี้ก็ อยู่ที่อู่วิชัยไดนาโมนะครับ ในตัวอำเภอปราสาทของเราครับผมนะ ก็วันนี้ก็ ไปมาหาช่างนะครับ มา ขอซื้อน้ำยาล้างห้องเครื่องครับผมนะ ช่างกำลังกรอกให้อยู่ครับนี่ ช่างทำอะไรอ่ะ
ฮะ
จะทำอะไรนะ
โอ้โหแอบถ่ายอยู่โอ้โห เออ ผสมน้ำยาล้างเครื่อง
ครับช่วงนี้ก็รถแน่นนะครับอู่นี้ครับนี่ เต็มอู่เลยครับซ่อมไม่ทันครับตรงนี้ งานเยอะครับ
หยุดตีตู้ก่อนแล้วมาช่วยซ่อม
ครับก็ท่านใดมีปัญหาเรื่อง ระบบไฟรถยนต์นะครับ ก็เข้ามาสอบถามได้ครับ เรื่อง ระบบไฟรถยนต์ครับแล้วก็ เป็น ไดชาร์จไดสตาร์ทหม้อน้ำนะครับระบบไฟ แค่การไฟโชว์นะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครับอุด อี จี อาร์ ก็อยู่ใกล้ก็เข้ามาได้นะครับร้านตั้งอยู่ที่บ้านสัมพันธ์นะครับ ตำบลกังแอนอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับผมนะ ก็รับบริการนอกสถานที่ด้วยนะครับในละแวกใกล้เคียงนะครับอำเภอปราสาทก็ สามารถโทรติดต่อได้ตามเบอร์นี้เลยครับนี่ นะครับ ก็ช่างก็ดูแลระบบให้นะครับ ก็รถก็เยอะพอสมควรครับช่วงนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับกับอีก หนึ่งอู่นะครับที่บริการดีมากครับผม อู่วิชัยไดนาโมนะครับ ก็ติดต่อได้ทางเบอร์ศูนย์หกหนึ่งนะครับหนึ่งหกห้า หนึ่งศูนย์สองหกนะครับเป็นชื่อช่างบูนะครับผมก็ สามารถสอบถามได้ครับผมนะ ก็ฝากไว้ด้วยครับผม